ชูใจ ก็ดีแล้วใช่ไหมได้ใจ อ่า ดังใจเออมาดีเลยดังใจ เติมใจ ขวัญใจมาแล้วบอกเดี๋ยวนะขวัญใจอุดได้ใจเยอะป่ะฟ้าใหม่ไหทองคำโอ้ย
หลังจากที่ว่าเป็นกระแสฮือฮาพี่น้องนะคะว่าสรุปแล้วศิลปินที่ทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะจะนำมาอยู่ในค่ายด้วยนั่นคือใครอักษรย่อชอช้างพี่น้องนะคะก็ได้มีการออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้มีการออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะชี้แจงถึงรายละเอียดที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันแห่สงสัยนะคะว่าสรุปแล้วสาวหมอลำอักษรย่อชอช้างคือใครที่จะเข้าซบค่ายไหทองคำพี่น้องนะคะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วพี่น้องนะคะว่าสรุปแล้วก็คือชูใจหรือว่าหลายคนนะคะรู้จักในนามชูแคทนี่ล่ะพี่น้องเนาะนะคะซึ่งว่ากันว่าสำหรับทางด้านชูใจหรือว่าชูแคทนะคะก็ได้มีการล่าลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปรามาไหว้สวยงามพี่น้องนะคะ แล้วก็มาเบิ่งพี่น้องนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเมื่อชูใจนะคะได้มีการ ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เข้าซบค่ายไหทองคำแบบนี้นะคะมาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องนะคะนี่นะคะผู้นี้ก็ว่า ยินดีกับทางด้านน้องชูใจด้วยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเส้นทางไหนก็พร้อมที่จะสนับสนุนและ support เหมือนเดิมค่ะพนะพี่น้องนี่ผู้นี้ก็ว่าขอให้สมหวังตามเชียร์ให้แรงใจตลอดสักวันคงเห็นดาวเด่นเมืองไทยดวงนี้อีกดวงพนะพี่น้อง นะคะอีกผู้นี้ก็ว่าสู้ต่อไปค่ะเดินทางไปให้ถึงฝันทำให้ดีที่สุดเมื่อมีโอกาสแม่เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะนะคะหลายคนกะพากันแสดงความยินดีกับทางด้านชูใจพี่น้องนะคะแต่ ก็ยังมี เอฟ ซี แฟนคลับบางคนบางท่านที่ไม่เห็นด้วยนะคะเมื่อทางด้านชูใจทำแบบนี้ทำแบบไหนวตีพี่น้องนะคะตอนที่ทางด้านชูใจนะคะได้มีการลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องตอนนั้นนะคะหลายคนกะเข้าใจความหมายเข้าใจเหตุผลของชูใจนะคะไปว่าชูใจที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่จะไปดูแลแม่ที่ป่วยในตอนนี้นะคะย้อนบ่มีเวลาไปนำวงสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมีคิวการคิวงานทำการแสดงทุกมื้อนะคะแล้วแม่ของทางด้านน้องชูใจกะป่วยเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับชูใจก็ได้มีการลางานบอสโจไปหลายมือนะคะแล้วก็ย้อนว่าเกรงใจ บอสผู้บริหารบอสโจเนี่ยนะพี่น้องก็เลยตัดสินใจลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพื่อที่สิได้ไปดูแลแม่อย่างเต็มที่แล้วก็อีกอ่าอันนึงก็คือจะไปเรียนต่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเหตุผลนะคะที่ทางด้านชูใจนะคะก็ได้มีการเว้าไว้นะคะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะคะก็พากันว่า อ่าไปลามาไหว้สวยงามมากๆแต่ถ้าแต่ทำไมต้องโกหกกันด้วยพะนะพี่น้องนะคะโกหกว่าจังไหนโกหกว่าลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่จะไปดูแลแม่ผู้ที่ป่วยพะนะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็มองว่า อ่าชูใจ ทำไมต้องโกหกบางคนก็คิดแบบนี้พี่น้องนะคะทำไมไม่บอกตรงๆนะคะว่าสิไปอยู่ค่ายนั่นค่ายนี่เป็นหยังคือบ่บอกตรงๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็ ขุ่นเคืองอยู่ในตรงจุดๆนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะกะ เอฟ ซี แฟนคลับกะแตกเป็นสองเสียงด้วยกันในตอนนี้ในขณะนี้นะคะ นั่นละพี่น้องนะคะก็ว่ากันมาสรุปแล้วก็ได้ไปอยู่นะคะที่ค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ได้มีการเคลียร์อหย่างหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าสรุปแล้วชูใจนะคะมาอยู่ในค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ แล้วก็เอมินก็ได้เข้าไปเบิ่งนะคะในไลฟ์สดอยู่พี่น้องนะคะว่าเพิ่นบอกอีหยังกันแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับเรื่องเรื่องนึงที่ทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยได้มีการบอกไว้ในไลฟ์สดพี่น้องนะคะเพิ่นบอกไว้นะคะว่า จะมีการเปลี่ยนชื่อให้สำหรับทางด้านชูใจ ซึ่งนะคะสำหรับชื่อชูใจนี้นะคะเป็นชื่อที่บอสโจนะคะเคยตั้งให้นะคะให้ชื่อว่าชูใจนะคะอยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ และบัดที่นี้นะคะพ่อมาอยู่ในค่ายไหทองคำนะคะก็เหมือนทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยจะมีการเปลี่ยนชื่อให้ใหม่จากชูใจเป็นชื่ออื่นพี่น้องแล้วก็ ทางด้านนายห้างก็ได้มีการสอบถามแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะว่าจะให้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี เอฟ ซี แฟนคลับส่วนมากก็ว่า ชื่อขวัญใจบางคนก็ว่าชื่อพอใจบางคนก็ว่าชื่อมีใจบางคนก็ว่าชื่อหวานใจพะนะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะว่าสรุปแล้วสิเปลี่ยนชื่อเป็นอีหยังหรือว่าสิบ่เปลี่ยนซะเลยนะคะ แต่พี่น้องนะคะแต่คิดว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยน่าจะเปลี่ยนชื่อให้สำหรับชูใจ นะคะน่าจะเปลี่ยนให้ชื่อว่าขวัญใจไหทองคำพี่น้องนะคะ เพราะว่าเป็นหยังบัดนี้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ใน เฟซบุ๊ก พอลล่าไหทองคำได้มีการออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พร้อมใส่แคปชั่นนะคะว่ามาซ้อมเพลงกับพี่สาวคนใหม่นะคะขวัญใจไหทองคำพานาพี่น้องนะคะกานาสีเปลี่ยนชื่อให้สำหรับชูใจเป็นขวัญใจ เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็คือสิเป็นแบบนี้นั่นละนะคะ นั่นละพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็สำหรับเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับ เฟซบุ๊ก แคทกัลยาณีหรือว่าชูใจนี่ละพี่น้องก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าโอกาสไม่ได้วิ่งมาหาใครง่ายๆเมื่อมีโอกาสแล้วก็ต้องคว้ามันไว้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะส่วนมากก็ว่าสู้ๆน้องแคทนะคะคนเก่งนะคะมีผู้นี้ก็ว่า วิถีทางชีวิตของศิลปินสู้ๆโอกาสมาแล้วนะคะนี่ผู้นี้ก็ว่าจริงที่สุดค่ะทำให้เต็มที่นะคะนะคะดีแล้วน้องเส้นทางมีไว้ให้เราเลือกเดินเสมอชีวิตเป็นของเรานะคะนี่ผู้นี้ก็ว่ายินดีด้วยนะครับน้องแคตตี้โอกาสมาแล้วคว้าให้ได้ทำให้สำเร็จนะครับสู้ๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยก็ว่ากันว่าปั้นใครดังทุกคนนะคะดังแทบสิทุกคนเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะเห็นบอบว่าสิเป็นทางด้านลำไยไหทองคำพี่น้องทางด้าน ยูกิเพ็ญผกาทั้งสี่พี่น้องแล้วก็มีศิลปินอีกหลากหลายคนที่ว่ากันว่าทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยได้มีการปั้นเองกับมือแล้วก็ดังปังพี่น้องแล้วก็นี่แหละสำหรับศิลปินนะคะ ศิลปินคนใหม่ในค่ายไหทองคำเนาะพี่น้องเนาะนะคะทางด้าน น้อง ขวัญใจว่าพี่น้องขวัญใจไหทองคำนะคะกะ นี่ละน้องก็ได้เลือกเส้นทางแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้เส้นทางหลังจากนี้ให้ปังๆให้มีคิวการคิวงานติดต่อมารัวๆปังๆพี่น้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะนั่นนะพี่น้องนะคะกะ เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิไป support แล้วก็ไปสนับสนุนนะคะ เชื่อว่าน้องอ่าชูใจหรือว่าน้องขวัญใจนี่แหละพี่น้องนะคะเชื่อว่าจะไม่ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าในตัวเด็กน้อยคนนี้ทั้งเก่ง เก่งมากๆพี่น้องเสียงก็ดีเต้นก็ได้คือว่าครบทุกอย่างความสามารถครบพี่น้องนะคะเลยเฮ็ดให้ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยเล็งเห็นถึงความสามารถนะคะก็เลยได้มาร่วมงานกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นละพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ